โหลครับพี่ชาย มาเลยครับพี่มาเลยครับผั
ฮัลโหลคร บ
เฮ้ย
ม
เฮ้ย
บังบอล
มาเลยครับพี่มาดิพี่มาดิ
เฮ้ย
พี่บอลพี่บอลสวัสดีครับพี่
ไหนวะมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
นี่นี่อยู่นี่นี่บอลอยู่นี่
อยู่ในรถนี่ไงอยู่ในรถเนี่ย
อะไรอะสูตรอะไรชุดอะไรเนี่ยเฮ้ยชุดอะไรเนี่ยแซมบ้าอะไรแซมบ้าอะไรมันบ้าเปล่าวะ
แซมบ้าไงพี่แซมบ้าไง เอาเยอะๆเยอะพี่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 ดูโลโก้แก๊งผมไหมอ่ะได้พี่ดูว่าอนาคตไกลไหมไอ้ลูกไอ้ลูกลงโลโก้แก๊งในทวิตดิลูก
เหี้ย
ลูกลงโลโก้แก๊งให้พี่แจ็คดูดิ
เขา มามาลายตายยากไอบอลบอก
ว่าจะไปไกลเปล่าพี่ก็ดูเอาอะโหดกว่าโหดกว่าพวกพี่อะโหดกว่ายี่สิบเอ็ดโหดกว่า ยู เอฟ อะ
เยี่ยมเออ
ไอ้มึงลงดิมึงลงดิลูกมึงลงดิ นี่พี่ดูโลโก้ในทวิตดูแค่นั้นน่ะ ผมไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณ
แซมบ้า
อย่างกับอย่างอย่างกับยี่ห้อเลย
เออ ไอ้รถมึงนั่งได้กี่คนเนี่ย
ไปพี่ ไปไปไอ้ลูกไอ้ลูกไปไกลส้นตีนไปไปเดี๋ยวกระโปรงไปอันนี้เดี๋ยวขับรถขึ้นมาพี่แจ็คขึ้นมาพี่พี่เกขึ้นมาพี่พี่ขึ้นมา
อะ มามามา ไป
ไปดิโปโลโปโลขึ้นมาน้องโปโลขึ้นมา
พี่บอลสวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับน้องชายไปไปน้องไปไป อันนี้พี่แจ็ครู้เรื่องรู้ราวอะไรกันไหมเนี่ยพี่
ซาบะซาบะซาบะ อะไรวะรู้พี่เกตไปตามกูแล้วก็แล้วก็บอกให้กูมานี่
ก็นี่ไงก็เนี่ยว่าพี่เกตอ่ะเขาว่าจะพาน้องมาเล่นสี่สิบอ่ะเซตท้ายไงจะเล่นกับ แอล เค แต่ว่าจะไปท้าเขาเดิมพันห้าหมื่นอ่ะแต่ไม่รู้เขาจะเอาหรือเปล่า
พอเปล่าห้าหมื่นพอเปล่า
โอ้พี่ก็เล่นหนักไปห้าหมื่นก็พอแล้วมั้งพี่
พอเปล่าบอส
ไม่เขาจะเอาเหรอประเด็นอ่ะอ่ะแค่ห้าหมื่นเขาจะเอาเหรอต้องถามยี่ดีกว่า
พอเปล่า
อาจจะเออก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่มีใครเล่นด้วยนี่
เออเขาบอกไม่มีใครเล่นกับเขาเนี่ยมันอยู่หรือเปล่าเดี๋ยว
บอกไม่มีคนเล่นด้วยเลย
โอ้ยเฮียเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเออดีไหม ฮัลโหลครับบอสอยู่ไหนครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
บอสอยู่ไหนครับ
บอสไหนครับ
บอสมึงอะไอ้โง่นั่นอะอยู่ไหนอะ
เอ้าคือ
อ๋อเปล่าเปล่าคุยในรถครับพี่หมายถึงว่าบอสช่างนมอยู่ไหนครับพี่
คุยกับใครครับเนี่ย
อันนี้คุยกับพี่ครับบอสช่างนมอยู่ไหนครับ
บอสจ้าเหรอ บอสไหนบอส
บอสช่างนมอยู่ไหนครับพี่หาบอส
ไม่รู้อยู่นี่ปะไอ
เดียว
ไอเนี่ย ไอ ที่มันเป็น เอ็ม ซี อ่ะหมู่บ้าน
อ๋อโอเคครับพี่ได้ได้ได้พี่
เอ็ม ซี มึงชนทำไมเนี่ย
อ๋อโทษครับพี่ มันรู้ใจพี่เขารู้ใจ
ผมมึงติ่มเหรอวะบอลมึงติ่มยังไงน้อง
ไม่ผมไม่ติดผมก็โดนนี่มันสู้มันไม่ได้
โอ้ ยังไงพี่บอลยังไงเนี่ย
มึงติ่มยังไง
ไอ้เหี้ยก็มันรับเลยพอดีผมจนแก๊งแตกอ่ะมันจะเหลืออะไรอ่ะ
เอออยากอยากอยาก
ไม่ไหวดิ
ยังไงเนี่ย
ล่ำอ่ะ
ก็พี่เกตมาเล่นรอบก่อนไฟสิบเอ็ดไฟชนะมันไฟเดียว
ไม่ก็อันนี้เลยก็คือเอาล้วนเลยพี่เกณไม่ต้องเอาใครมาแจมแล้วเอาวัดไปเลยไหนๆพี่เกณจะปิดฉากแล้วพี่ชาย
เออเอาเดี๋ยเอาเดี๋ยวมันต้องงานมันต้อง
อ่าใช่พี่พี่แบบก็นี่ไง
ไม่เล่นแบบผมว่าผมว่าพี่พี่เล่นรวมไปแล้วพี่เล่นเล่นแบบแก๊งแก๊งไปเลยดีกว่าวัดไปเลยว่าใครเก่ากว่าแค่นั้น
มันต้องงานมันต้องงาน รู้แต่รอบรอบก่อนพี่เกตมามามาแค่สองสามคนเองอย่างว่า
ใช่
มันมีแต่เจนคนแก่ของอะไรเนี่ย
ผู้มีอะไรจะเล่าให้ฟัง
กลับกลับ
ได้อยู่ในเนี้ย
อะไรอันนี้คืออะไร
ทำอะไรกันล่ะ
มันเป็น
เฮ้ย
มันมันแก๊งเตอร์อะไรหลอนอะไรแม่งไม่รู้พี่
พี่เคครับ
อะไรแล้วให้กูอะไรวะเนี่ยเฮีย
ฮัลโหลครับ เฮ้ยนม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 ไอ้นม
ไม่ครับ
ไหนบอสช่างนมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่วงนั้นมั้งครับน่ะ
ฮะ
น่ะสีแดงๆอ่ะ
ฮะ ใช่เหรอบอสเองหลุดไปแล้วเหรอ
พี่ พี่ลองไปถามดูผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไอ้เฮียไม่รู้บอสตัวเองอยู่ไหนแน่เนี่ย
เฮียอะไรวะเนี่ย
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยพี่ปล่อยมันเบียวพี่มันเบียวปล่อยปล่อยมันเบียวตีเลยแล้ว เออไว้ดีดีไว้ดีเออ
ไอ้เหี้ยนี่มันบ้าหนังปะวะดูไอ้หนูม้ามันมันข้างเหรอวะ
ไอ้เหี้ยแม่งทำเหี้ยอะไรวะ แม่งเดินหากันอ่ะเอาเช็คเช็คไปพี่พี่แจ๊คโคตรน่าเช็คแหละจังหวะเนี้ยพี่
คืออะไรวะเนี่ย
เช็ค เอฟ พี เอส เหรอ
เออโคตรน่าขับไปเช็คแหละอ๋อนี่นี่เปล่านี่บอสบอสช่างนมอยู่นี่เปล่า
นักเลงตีกันเหี้ยอะไรเนี่ย
เหมือนพวกปัญญาอ่อนตีกันอะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
แม่งต้องรอแม่งตีตีเสร็จอีกก่อนหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวกูเช็คแม่งเลยเนี่ยวะ แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยพี่แจ๊คตอนนี้เป็นพี่เป็นไงบ้างเนี่ยพี่
รออะไรน้อง ชิวๆเรื่อย
พี่อยากเป็นไงบ้างอะ
ๆอะไรนะ
ชิวๆนี่เป็นเป็นไงบ้างชิวเลยเหรอเดี๋ยวนี้
ชิวๆเรื่อยๆน้องกินเยอะ
เนี่ยตอนตอนนี้ผมก็กำลังทำธุรกิจผมว่าจะหาชวนคนพี่แจ็คสนใจทำด้วยไหมเนี่ย
เฮ้ย
ธุรกิจด้านนอกก็เกี่ยวกับพวกไอ้นี่แหละพวก
อะไรวะ เฮ้ย
เกี่ยวกับส่งของอ่ะ
ส่งยาเปล่า
ส่งของรับของเหรอ
ส่งยาเปล่า
นี่ว่าจะหาชวนพี่บริษัท ดับเบิลยู วาย
ไอ้บอลเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยมันติ่มจังวะเดี๋ยวนี้ ไอ้บอลมันติ่มจังอะพี่เกตพี่พี่เกตทำไม
ติ่มอะไรพี่
เออ
บอลมันติ่มจังวะพี่เดี๋ยวนี้
ก็ผมเป็นขี้ตีนเขาอะผมเป็นขี้ตีนเขาพี่ให้ผมทำอะไร
เหมือนเหมือนมึงเป็นเด็กแบบเพิ่งหัดเล่นเลยอะ
พี่ผมเป็นขี้ตีนเขาพี่
เปลี่ยนไปเยอะบอลเปลี่ยนไปเยอะ
เอางี้พี่ผมจะบอกสถิตินะตีตีกันไปเจ็ดรอบอะผมชนะมันรอบเดียวสองรอบอะพี่
เฮ้ย
จะเอาอะไรไปไหวอะพี่ แหลมปุ๊บตีปั๊บอะ
โอ้ยเหี้ยไอ้พวกเนี้ยแม่งแย่งกันคุมขายยา
เออเว้ยเมื่อไหร่มันตีเสร็จวะ
วงมันไกลเหรอวะวงเนี้ย
ผม ไม่ค่อยพี่ตรงนี้ก็น่าจะไม่ถึงแล้วพี่
ทำเฮี้ยเมื่อไหร่เนี่ยเอามึงให้กูมานั่งดูละครเฮี้ยเนี่ยละครหลังข่าวละครหลังข่าวยังน่าดูกว่านี้ไอ้สัตว์
ตรงนี้ มัน มันมันตีมัน มันตีกันคุมคุมขายยาเปล่าพี่มันตีกันคุมจุดยาเปล่า
อันนี้คือแก๊ง
อ๋อ
เนี่ยมันตีกันคุมจุดยาเปล่าเออ
เตอร์ตีแก๊งเตอร์เหรอ ไม่มีอาวุธเหรอ
มันมีแต่มันไม่ใช้หรือเปล่าพี่
แล้วไอ้ตรงไอ้ตั้มอะไรไม่เห็นมาเลยพี่เกดพี่
ตั้มเหรอตั้มทำ
ไอ้ตั้ม มันมาวันเล่นนู่นแหละมันทำเมืองพี่ช่วงนี้
ทำ อืม
เออแย่เหมือนกันที่ตั้มก็แย่เหมือนกันที่ตรงนี้
ใช่โอ้ช่วงช่วงอ่าเดือนเดือนนี้เดือนเดียวเมืองเปิดสิบสิบห้าเมืองเลยพี่
ฮะ
ใช่พี่เดือนนี้เดือนเดียวนะ ผมทำทำเมืองอยู่ผมผมทำผมทำ
ไม่เปิดเยอะจังอะ
search อยู่ตลอดพี่ มันก็มีบางบางเมืองที่แบบว่า เขา เมืองเมืองเก่าเมืองเมือง
เดินโกยเหรอเรียกว่าเดินโกยเหรอ
อ่าเมืองเมืองเก่าเขาตันแล้วเขาก็ปิดใหม่แล้วก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็มาเปิดกลับมาเปิดใหม่
อ๋อ
คนมันชอบเล่นเมืองใหม่พี่เมืองที่อะไรก็ตาม rebrand เปิดใหม่มันคนมันจะเยอะพี่ช่วงนี้ ใช่คนมันชอบเล่นเปิดใหม่
เฮียเหรอเล่นเปิดใหม่เล่นไปขายเอ็มปะใช่ปะ
เมืองเมืองเก่าเมืองเก่าเราไปยากพี่เราดันดันขึ้นเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้นพี่เมืองเก่าดันยากจริง
ถ้ามึงไม่แจกอาวุธไม่ขึ้นหรอก
เมืองใหม่ๆแม่ง แจกก็ไม่ขึ้นนะพี่ขึ้นยากพี่
หมายถึงว่าแบบไม่ไม่แจกตั้งแต่แรกอะนะ ถ้าไม่แจกตั้งแต่แรกอะไม่ทันไม่ไม่ขึ้นหรอก
อืมจริงพี่
แต่จริงๆถ้าอาวุธเต็มไปเต็มปุ๊บเดือนนึงมันก็ออกกันหมดแล้ว
มันก็ตันพี่มันก็มันก็ตันแล้วมันก็ใช่พี่
เออ
เป็นอย่างนั้นนะพี่เดือนเดือนนี้โหมามาเยอะจริงพี่ไอ้ตั้มมันก็แย่ก็บ่นอยู่ว่าโอ้ย
แย่หมดอะใช่ปะแย่หมดอะใช่ปะ
โอ้ยแย่พี่แย่แย่
ฝั่งคิงอะวันนี้ฝั่งคิงอะ
แย่เลย โอ้โหเพื่อพี่ก็แย่เหมือนกัน
อืม
มันน่าจะเสร็จแล้วมั้งพี่ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเสื้อแดงครับบอสบอสช่างนมอยู่ไหนครับรอครับ
รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงครับ
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับ เฮ้ยมันบอกเรารอพี่
กูไม่เคยรอใครเลยมัน
รอใครเอาดีจริงไหมเนี่ยเอามันรับเราขึ้นมาทำไงอะพี่
มึงกล้าชนปะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับบอสช่างนมอยู่ไหนครับ
มึงมึงดู
โหลครับโหลโหลครับบอสบอสบอสช่างนมอยู่ไหน
ใครมันเวทอะไรวะ
บอสบอสบอสช่างนมไหนครับบอสช่างนมอยู่ไหนครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับดูดลีก่อนครับดูดลีหน่อยครับ
ครับบอสชาวคุยบอสช่างนมครับ
มึงมึงมาสกอร์กูตัวดิ
มึงถ่ายรูปดิมึงถ่ายรูปดิมึงถ่ายรูปดิ
กูถ่ายแล้วเพื่อนกูถ่ายแล้ว
เฮ้ยเฮียแม่งเบี่ยวอะไรของพวกมันไวะไอ้เฮีย
บอลลงเรียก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 มากระทืบเลยปะ
แม่งเลยนะ ไม่ได้พี่เดี๋ยวรอพี่มาก่อน
อ๋อ
โหลครับไหนบอสช่างนมอะครับเฮ้ยโหลครับช่างนมครับ
ดีว่าผมกำลังตีกันอยู่ครับ
อ๋อ
ออกไปก่อนได้ไหมครับ
เฮ้ยรุ่นใหญ่ว่ะ
พี่แกผม
พาพากูไปที่พากูไปทางอื่นก่อนไหมคุยที่นี่มันแบบ
เออ
ทำคุยกันไม่รู้เนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยมาทีเดียวก่อน
มันมันมันเบียวกลางเบียวอยู่ใช่ปะ
เออจะมีเฮียอะไรเนี่ยไปนี่ไม่ได้เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยที่มันกำลังตกลงมาเนี่ยตกอยู่ไหนวะเนี่ย
ไหน อะพาพี่ไปดูดิพาพี่ไปดูดิพาพี่ชมเมืองเลยน้อง
เราเรา เราเรามันตก
พาพี่ชมเมืองนะเองพาพี่ชมเมืองนะเย้เมืองบอลน่ะ
ได้ได้พี่ได้ได้พี่
เมืองบอลชักอ่ะไอ้เหี้ยเมืองบอลชักนะเว้ยปิดปะรอบนี้
รอ อ่ะเดี๋ยวเราจบก่อนไม่โอ้ไม่ปิดพี่อันนี้อยู่มาเก้าเดือนแล้วนะพี่อยู่มาเก้าเดือนแล้วนะพี่ชาย
เอ้ยเออ
เอ้ยไม่ใช่เก้าเดือนสิบเดือนแล้วพี่จะครบปีหนึ่งปีแล้วครับพี่ชาย
ตาเท้ากำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวครบเดี๋ยวครบหนึ่งหนึ่งหนึ่งปีค่อย
ทำอยู่นะบอล
re season ครับพี่ชาย
รีเดี๋ยวนะรีซีซั่นเดี๋ยวนะบอล
ไม่ไม่รีพี่ไม่รี
รีรีดิไม่รีแล้วทำไงไอ้เหี้ย
ไม่แต่ต้องบอกว่าทุกทุกวันเนี้ยผมผมพูดตรงๆนะเมืองเขาเรียกคนคนมันชอบการเริ่มต้นใหม่ไปพี่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ
เป็นเหี้ยอะไรชอบไปขายเอ็มเหรอ
เออผมก็ไม่รู้คนมันชอบการเริ่มต้นใหม่จริง
ก็เพราะมึงทำกันเป็นแบบนี้ไงไอ้เหี้ยแจกอาวุธแจกเหี้ยอะไรมันก็เลยเป็นแบบนี้ไงก็ไม่แปลกหรอก
ใช่เหรอพี่
มันไม่มีค่าไงน้องอาวุธมันไม่มีค่าไง
อืมมันไม่เหมือนยุคที่เราเล่นอยู่แฟมเนาะพี่เนาะ
อาวุธมีค่าจะเป็นจะตายอ่ะเนาะ
แบบสามสี่หมื่นอะยุคนั้นอะเออ
แต่ก็ต้องปรับตัวเข้าใจอยู่มันก็ยุค
ไม่ ไม่กล้า ทิ้งดิ
มันยุคสมัยใหม่อ่ะต้องปรับตัวไว้เราต้องปรับตัวเข้าหายุคสมัยไม่ใช่ยุคสมัยปรับตัวเข้าหาเรา
เอาดีพี่
ใช่น้องชาย
มันก็แค่มันมันก็แค่
ไป stream ไปไป stream ค่ายดังพี่ปะน้องไป stream TikTok พี่ปะน้อง
เอาดีๆผมไป stream แล้วพี่ตอนที่ช่องโดนแบนเจ็ดวันนะพี่ใหญ่
อ้าวใช่เหรอ
ใช่พี่ลั่นลั่นเกินพี่ลั่นเกิน
มันแบนแบนง่ายจัดเลยเหรอ
ง่ายนะพี่ผมไม่ทำเหี้ยอะไรเลยผมด่ากันใน fight อะไรใน fight แบบแป๊บ
ตอนนั้นเลยเหรอเดี๋ยวนั้นเลยเหรอเดี๋ยวนั้นเลยเหรอ
เดียวบินเลยพี่ ใช่เดี๋ยวนั้นเลยเดี๋ยวนั้นเลยโอ้โหแต่คนดูเยอะจริงนะพี่แต่ stream ที่นั่น
คนมันเข้าถึงง่ายมันเข้าคนเข้าถึงโอ้โหน้องเกือบร้อยล้านไอ้เหี้ยประเทศไทยอ่ะเกือบร้อยล้านเลย
เออจริงๆ จากผมแบบ โง่ๆอยู่อยู่อยู่ม่วงเราแบบ ไม่ถึงพันแล้วผมไปนั่นสามสี่พันอ่ะแป๊บเดียวเองแค่ทำอะไรสวยๆปุ๊บคนมาดูอย่างไวจริง เข้าถึง
ยอดวิวแบบขาจรเนี่ยมันมันช่องทางขาจรเนี่ย
ง่ายพี่ ใช่ใช่แต่เราได้ได้คนเพิ่มนะ
อืม
ก็คนก็ก็ปัจจุบันเนี่ยพี่ตอนพี่เล่นโทรศัพท์คนส่วนใหญ่มันก็เปิดแอปเปิดแต่ TikTok นะพี่
อืม
มันไม่เปิดอย่างอื่นนะพี่
แล้วพี่ไป stream อะไรว่าไงครับถ้าพี่ไปครั้งแรกอ่ะเองเองว่าไง
ทำไม ลั่นนะพี่ลองดูดิ
ถ้าไม่เอาเราเล่น
ลองดู
กลัวเหี้ยกลัว
มาตอนนี้แก๊งมากระจายกันอยู่ไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ไม่ไอไอซ่อมไฟนี่คือตรงไหนนัวตรงไหนนัว
มันก็นัวทุกที่อ่ะพี่ถ้าไปอ่ะ
ไปเดี๋ยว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 พาดิพาดิ
ลองขับไปดู ถ้ามีนัวก็ซ่อมมาฟรีพี่หวานเจี๊ยบอะ
ก็คือเราก็ต้องปิดเลือดแล้วก็ห้ามพูดคำหยาบเกินนะ
ใช่พี่ไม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 ่ต้องพูดแบบ
ห้ามคำหยาบเลย
มันพูดได้พี่คำหยาบแต่เราไม่จำเป็นต้องด่าคุยด่าอะไรน่าจะได้ แต่พูดอะไรที่มันเสียดสีอะไรเงี้ยน่าน่าจะไม่ได้ปะ
อ๋อ เอ ไอ มันเอ
นี่
ไอ มันโหด
นี่ไงที่นี่ไง
เออ
โปโลไปดิโปโล
เราทำอะไรน้อง
เข้าไวเฮียอะไรคนเยอะเนี่ยรีบมาเติม
เฮีย พี่ ไปไปพี่พี่ผมเราไม่มี item พี่
อ๋อ
ตีเล่นเฉยพี่ไม่มีไม่มี item ไม่มี item เฮ้ยพี่แจ๊คพี่แจ๊คเข้าไปทำไมอ่ะ เฮ้ยขึ้นมาโปโลโปโลขึ้นมาน้องโปโลขึ้นมาโปโลขึ้นมา เฮ้ยพี่แจ๊คเข้าไปทำไมพี่พี่มี item พี่โอ้โหเหมือนมาทำเหมือนมาขัดอาชีพเขาอะ
เอาแล้วพูดไม่ใครได้
เจอ เจอ
อะไรอะพี่
เอาก็ก็เราก็เดี๋ยวคนมาทีหลังครับได้ได้
เอ้ยขวามือคืออะไรดิ
เอาง่ายพี่ฟังนะคนมาทีหลังอะคนคนได้ปล้นหมดอะพี่
มีป่าด้วยเหรอ
ไม่ได้มีแค่ป่านะมีน้ำด้วยนะ
ป่าอะไรพี่มันเป็นหนองน้ำ
เอ อต้องพาแจ็คมาด้วยนะเดี๋ยวพอมาเล่นปุ๊บเหินแบบเหินเหินท่อลงท่อลงท่อน้ำเลย
เคือตอนดูไว้มาตกยับยับอะตรงเนี้ยเนี่ยพี่
พี่ก็ตกเหมือนกัน
ไม่ crash เหรอ
สวยปั๊บอะ ไม่ crash พี่ไม่ crash เครื่องแรงพี่เครื่องแรง
ไม่ crash หรือ ไม่ crash หรือไม่เหลือ
ห้าห้าสิบห้าสิบตัวไม่ bug ครับพี่ชาย
เออ ห้าสิบห้าสิบตัวบักเออดีดี
จริงครับพี่จริงตัวไม่ bug แต่รถรถรถ warp รถอะไรสารพัดแล้วพี่
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปเล่นเราไปเล่นนี้อันนี้อันนี้นี้ได้เยอะจริงอันนี้แบบ ล่ำหมาเนี้ยเก็บได้อันนึงแบบตั้งตัวได้อะ
นี่คืออะไร supply box เหรอ
ใช่พี่มันจะเป็นเหมือน airdrop มันจะสุ่มตกลงมาเหมือนใครไปถึงก่อนได้เก็บก่อนเลยพี่ตีกันได้หมดเลย
เก็บเกียร์ที่สามเหรอ่ะ
เก็บน่าจะนาทีกว่าสองนาทีพี่
ครับ
สองนาทีพี่
แต่พี่เกตคุยพี่เกตยังไม่คุยกับมันเลยพี่ฝั่ง
ยังไม่ได้คุยรอรอพี่เนี่ย
พี่เกตคุย
โอ้ยลง
เอาเหรอรอกูเหรอรอกูทำไมวะ
ไป
กูรู้สึกผิดเลยนะถ้ากูมาช้าเนี่ย
ได้รอพี่กว่าพี่จะเข้ามากว่าจะแต่งตัวได้อะ พี่ลงไปเก็บดิเนี่ย
เก็บได้เหรอ
เก็บได้ดิลงไปดิ
พี่เก็บ
เก็บดิ
เก็บเลยเดี๋ยวกัน
เก็บกดกดกดอีกครั้ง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 สองพี่กดอีกครั้งสองพี่
กดอีกค้างต้องกดค้างแจ็ค
เออกดกดค้างแล้วปล่อยปล่อย
เอามาสิ
ฮัลโหลครับพี่อาได้ครับได้ครับกำลังไปครับเมื่อกี้ไปแล้วเฮียไม่ว่างอ่ะ
ตาย
พี่แกโทษพี่ พี่ พี่ผมผมไม่มีที่ชุบอ่ะพี่
เก็ตมึงโหบอลสภาพกูไอ้สัตว์
ผมไม่มีที่ชุบพี่ แล้วเอาไงเนี่ย พี่เอาใหม่ดิพี่เอาใหม่ดิพี่เอาใหม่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 ดิเออ พี่เอาใหม่ดิพี่เอาใหม่ดิ
เอาใหม่เลยเอาใหม่เหรอ
พี่ตาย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 เยอะพี่ตายเยอะตายเยอะ
เออ
มาดิมาดิมา
รู้มืออยู่ รู้มืออยู่เนาะ รู้มืออยู่หมูรู้มืออยู่ รู้มืออยู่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 
ตัวพี่บอลเพื่อนตายอยู่ข้างหลังนะ เพื่อนตายอยู่ตรงนี้
มาดิมาดิมาดิ
รู้มืออยู่รู้มืออยู่
ยากน้องยากนิดนึง
รู้มืออยู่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  รู้มืออยู่
กูชุบ
เฮ้ยบ้าไปเฮ้ยบ้าไปเฮ้ย
โอ้ย
กูตายเหี้ย กูไอ้ ไอ้สัตว์เอ้ย
ครับผม ไอ้แซมบ้าออกแซมบ้าออก
ออกครับออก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  ออกครับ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 
ไอ้แซมบ้าออกนะเพื่อน
ครับออกครับออกครับ
โทษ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 
ยัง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 ไม่โดนยังไม่โดนเขาออกนะเขาออกนะ
เราสบาออกครับสบาเฮ้ยมึงไปชูไปชูพี่ตะเก็ตหน่อยดิชูพี่ตะเก็ตหน่อยชูพี่ตะเก็ตหน่อยไปเราออกเดี๋ยวไป สบาออกนะครับพี่อาสบาออกครับพี่อาสบาออกครับพี่
บอสบอสมาแล้วนะไอบอล
ได้ได้ครับกำลังไปหาครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงครับ เฮ้ยสบาออกครับสบาออกครับพี่อาเฮ้ยโหลโหลมึงมาชุบมาชุบพี่ตะเก็ตหน่อยดิมาชุบพี่กูหน่อยดิไอ้หัวปีเตอร์มานี่ปีเตอร์มานี่
ครับครับได้ครับ
ชุบพี่เกตให้กูก่อนชุบพี่เกตให้กูก่อน
เฮ้ยไอ้ชุบชุบ
ชุบหน่อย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 ชุบเลยชุบเลยชุบเลย มันมาแล้วพี่มันมาแล้วพี่ไปไปเราไปหามันกันเลยเดี๋ยวเพิ่งรอพี่เกตดิพี่รอพี่เกตดิเฮ้ย รอพี่เกตดิพี่ พี่ไปไหนอะ
พี่เกตนอนเหงาคนนาน
โอ้โห
อ่ะแต่แต่พี่เห็นว่าว่ามันไม่ไหวอะมันไม่ไหวผมนะเอาจริง
คือมึงไม่มีจิตใจไอบอลมึงไม่
ผมไม่มีกล่องชุบ
จริงๆเหรอ
ไม่มีที่ชุบพี่มันส่งผมแล้ว
คือแบบมึงไม่อุ้มไปให้เพื่อนน้องเนิงตรงนั้นมึง
เฮียโคตรใจร้าย
ไอ้เหี้ย
เออมันเหตุการณ์เป็นอุบิเหตุไอ้เหี้ยมันมา
เฮ้ยบอลแต่ว่าคน
มันมาเยอะ
แต่รถแต่รถมึงไม่ค่อยไม่ค่อยจวด
รถที่นี่มันเป็นอย่างนี้นะพี่
เออรถที่ไม่ค่อยโจดว่ะรถกูไอ้นี่มันโจดจัดเลย
มันเป็นมันเป็นอย่างนี้พี่
รถตลอโหดปะ
รถตลอก็ไล่เรียกรถปกตินะพี่ถ้ารถประมูลอะไรก็พอพอแรงอยู่นะพี่แต่น่าจะไม่เท่าไม่เท่าที่ผมปะไม่แรงเท่า
แต่มันมันมันตัน
มันมีวิธีเซตแบบมันจัดเลยนะบอล
โหนะมันแรงมันมันเล่นยากอะดิพี่พอมันแรงอะ
ไม่มันก็
ไปไปไปโลไปโลดิไปโลดิด้านหลังอะโลโลอยู่ด้านหลังพี่เฮ้ย
มันมันเซตแบบ
เอ้าพี่แจ็คพี่ไปไหนเนี่ย
นี่ไงเขาอ้อมอยู่แบบว่ามันต้องใช้นี่ไง
จี พี เอส จี พี เอส
มาแลนด์ twenty one เปล่า
เออ
แวบมาหน่อย
อ๋อแวะไปแล้วแวะไปแล้ว twenty one หน่อยอันนี้พี่พี่ไม่ไปตามโลอ่ะพี่
นี่กูไปตามโลเอ้าตอนนี้เหรอ
เออพี่ไปไหนโลโลไหนอะโลตีป่ะพี่อันนั้นอะ
อะไรมึงอันนี้คือมึงอันนี้คือมึงแจกอาวุธยัง
แต่อาวุธอะไรวะพี่
ที่เนี่ยมีแจกอาวุธปะ
อาวุธแจกมีมีเดียวอาวุธโง่ๆอะ
เออเออเลยเหรอ
อาวุธควายควายแบบ damage สิบห้าแต่ว่าเออทีเดียวหายใช้บัตรประกันไม่ได้
มันเป็นที่อะไรมานั่งคุยในคลองวะ
ไอ้พี่ไปหามันเนี่ยที่มาทำอะไรเนี่ยนั่นมันมันอยู่นั่นนั่นนั่นบนน่ะนั่นบนน่ะนั่นน่ะเว้นเดินอยู่ไหนนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ยพี่ขับขึ้นไปดีพี่เฮ้ยพี่รถโง่อย่างเงี้ยพี่จะเอาขึ้นได้ยังไงอย่างเงี้ยพี่ขับขึ้นดีๆพี่เออเว้ยพี่เออเออดีเว้ยพี่พี่มันอยู่ด้านหลังแล้วนะพี่เพราะพี่หลุดไปแล้วอะตอนเนี้ยจริงๆนะ
เนี่ยน้องวิธีเข้าเนี่ย
โอ้เยสโอ้เยสเออดีไหม
มันต้องใช้วิธี
เออเออเฮ้ยเฮ้ยแม่งโคตรล้ำอ่ะพี่เดี๋ยวผมไปไปทำตามพี่ตอนผมดีดีเคสอ่ะฮัลโหลครับไหนบอสชักครับนี่พี่นี่นี่มันอยู่ในนั้นมันอยู่ในนั้นในในนี้ในนี้